เดินออกหรือเดินเข้าเนี่ย
เออเป็นไงบ้างเธอ
ฮะสนุกดิ
รู้ไหม
สนุก
เหมือนวันนั้นที่ไปหันขาปะ
บ้าอันนี้มันมีตั้งสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
มีตัวอะไรมั่ง
ก็มีคองสองตัวไง
มีของของ
แล้วก็กอซิลล่าก็จะมีสองตัว
โยซิลล่าที่ไหนอีกตัวหนึ่งมันตัวอะไรไม่รู้ตัวน้ำแข็งอ่ะ นี่โอ้โหสนุกไหม มันไหม อร่อยไหมอร่อยเลยไหม
เหลือ มันกินไม่หมดเยอะ
อืม
แต่หนูอยากกินป๊อปคอร์นอีกอ่ะ
หมดเลยนะเฮ้ยเนี่ยนะแค่นั้นก็กินพอแล้ว
หนูไม่ชอบกินรสนี้
ไปไปดีกว่า ทำอะไรกัน
ฮะ
ไม่ไปทันที
เดี๋ยวก็ไปแล้ว นั่งกินไส้กรอกก่อน เธอทำไม
ดูเรื่องอะไรต่อ
ฮะ
ที่นั่งสบายปะ
เธอจะพาหนูไปไหน
กลับบ้าน